น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ น้อยคนจะรู้ สวดมนต์บนที่นอนจะได้บุญหรือไม่ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ น้อยคนจะรู้ สวดมนต์บนที่นอนจะได้บุญหรือไม่ หลายท่านเป็นกังวล ลองมารับฟังเรื่องนี้ค่ะ ลูกศิษย์ได้เรียนถามหลวงปู่ว่า หนูขอถามว่า สวดมนต์บนที่นอนได้ไหมคะ หลวงปู่เมตตาตอบว่า ได้จ้ะ เพราะสวดแล้วก็เตรียมนอนได้เลย โยมจะสวดที่ไหนได้หมด ต้นไม้ก็สวดได้ แต่จิตที่เราสำรวมกาย วาจา ใจ หรืออินทรีย์เรานั้น เรามีความผ่องใสแค่ไหน มีความตั้งมั่นแค่ไหน เขาไม่ได้ห้าม ถ้าจิตเรานั้นมีความตั้งมั่นศรัทธา เราจะสวดที่ห้องนอน เรือนนอนก็ย่อมได้ แต่การที่เรามีห้องพระ หิ้งหอ สำรวมศีล สำรวมอินทรีย์ ใส่ชุดขาว ผ้าขาวนี้ก็ดี เพื่อสำรวมกาย วาจา ใจ เป็นการเตรียมพร้อมอย่างนี้ มันมีกำลังแห่งจิตมากกว่านั่นเอง การที่โยมไปนอนไปนั่ง ไปเจริญมนต์ ไปภาวนา ไปปฏิบัติ อันว่าที่นอน มันมีความนุ่มนิ่ม มันย่อมทำให้เรามีความเพลิดเพลิน เคลิบเคลิ้ม อยากจะหลับนอนได้ง่าย นี่ถ้าอินทรีย์เรานั้นไม่แข็งแรง ไม่ผ่องใสมากพอ ฉันว่ามันก็คงสวดไม่จบบท เมื่อเรามีข้อแม้ต่อการปฏิบัติ ไม่มีทางที่เราจะข้ามเอาชนะขันธมารในกายเราได้ นั่นก็คือความเกียจคร้านเอาอย่างสบาย ไม่มีใครเลยที่ฝึกปฏิบัติแบบสบาย แล้วจะได้มรรคได้ผล ไม่มีทาง อันว่ากิเลสแล้ว ถ้าเราไม่ทรมานมัน ไม่มีทางหรอกจ้าที่เราจะชนะมันได้ กิเลสฝังแน่นมากับเราเท่าไหร่แล้ว จำนับภพนับชาติไม่ได้ ขณะที่โยมมานั่งอยู่ ยังมีความเคลิบเคลิ้มเลย แล้วภาษาอะไรกับที่โยมจะไปนั่งบนที่หลับที่นอนเล่า ที่นอนนั้นก็มีวิญญาณอยู่แล้ว เราเคยนอนมาเป็นประจำ มีความเคลิบเคลิ้มได้ง่าย มีความเพลิดเพลินได้ง่าย แต่ถ้าเราฝึกอยู่เป็นประจำ วันละเล็ก วันละน้อย อาศัยทำวันละเล็ก วันละน้อย ก่อนจะนอน กราบหมอนว่า พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ เสร็จแล้วก็อธิษฐานกำหนดลมหายใจ ทำจิตให้สงบ จิตที่สงบคือจิตที่ปล่อยวาง ถ้ายังไม่ปล่อยไม่วาง ในลำดับแรกให้เรานั้นมีองค์ภาวนาว่า พุทโธ เมื่อพุทโธรู้สึกว่ามีความง่วงแล้ว จิตมันเริ่มสงบบ้างแล้ว เริ่มตกภวังค์แล้ว ปรารถนาอยากจะหลับจะนอน ก็ให้แผ่เมตตาจิตไปบ้าง ในขณะที่จิตโยมตกภวังค์ อย่าลืมว่าคนที่จะนอนหลับได้ต้องมีสมาธิ คือสมาธิเป็นสมาธิที่มีความสงบ แต่ไม่ใช่สมาธิที่ทำให้เกิดปัญญา สมาธิที่ทำให้เกิดปัญญาเป็นอย่างไร คือสมาธิที่จิตที่ตั้งมั่น สมาธิที่มันเกิดฌาน แต่ที่บุคคลที่ว่านอนอยู่ สวดมนต์อยู่แล้ว มีความง่วง นั่นเรียกว่าสมาธิกำลังเฉียดฌาน เรียกว่าคณิกะสมาธิ จิตที่มันยังไม่ตั้งมั่นมากพอ ถ้าตั้งมั่นแล้ว ความง่วงจะไม่มี ดังนั้นอาศัยตรงนี้แล เจริญคณิกะสมาธิ ให้มันเฉียดฌานบ้าง สงบบ้าง เผลอไปบ้าง ทำอยู่อย่างนี้ เมื่อรู้สึกมีความง่วง ก็พอ อธิษฐานแล้วก็หลับนอน ในขณะที่โยมจะนอน ขอให้โยมประคองจิต อย่างน้อยมันยังมีฌานอ่อนๆอยู่ ประคองจิตไว้ หลับไปกับฌาน โยมทำอย่างนี้ นี่สำหรับคนขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจแล้วจะสร้างบุญบารมี สร้างกุศลไม่ได้ ก็ปฏิบัติแบบขี้เกียจ เขาเรียกว่า สวดมนต์ในที่นอนได้หรือเปล่า นั่งสมาธิในที่นอนได้หรือเปล่า ได้ ไม่มีใครห้ามทั้งนั้น ดีทั้งนั้น ขณะที่โยมนั้นเปิดธรรมะเปิดอะไรฟัง ที่ทำให้จิตเรานั้นเกิดความสงบได้ มันก็เป็นมงคล เป็นฌานทั้งนั้น เพราะจิตโยมจดจ่อแล้ว จิตโยมไม่ส่งออกไปภายนอก จนจิตโยมนั้นตั้งมั่นเป็นสมาธิ เรียกว่าเป็นฌาน เป็นการฝึกสมาธิทั้งนั้น อันนี้แบบคนขี้เกียจ ไม่ใช่บอกว่าขี้เกียจแล้วจะปฏิบัติธรรมไม่ได้ เขาเรียกแบบมีศรัทธายังไม่มาก กำลังปลูกขึ้น เมื่อโยมทำไปบ่อยๆนี้ พอฌานมันสะสมตัว ศรัทธามันสะสมตัว สมาธิมันสะสมตัว ทีนี้โยมจะเริ่มมีความเพียร มีศรัทธามากยิ่งขึ้น นั่นจะสวดมนต์บนที่นอน จะนั่งสมาธิบนที่นอน ทำได้ทั้งนั้น ขอให้โยมมีศรัทธาอย่างเดียว ขอให้ได้ทำ มันจะสะสมไปเอง นั่นสำหรับคนขี้เกียจก็จะเป็นแบบนี้ บางคนไม่ค่อยสวดมนต์ แต่อาศัยฟังมนต์เขาเปิดเอา ก็ได้ทั้งนั้น มันเป็นฌานทั้งนั้น แต่ถ้าสวดเองจะเป็นบารมี จำไว้นะ ถ้าเราสวดขึ้นมาเองจะเป็นบารมี แต่ถ้าเราเปิดฟังมันเป็นแค่กุศล เป็นอุบายทำให้จิตมันสงบ แต่ถ้าเราสวดแล้วเป็นทั้งฌาน เป็นทั้งบารมี เป็นทั้งคติ เป็นบารมีทั้ง10 ทัศ อะไรมันมากกว่ากัน ถ้าบางทีเราเหนื่อย เราก็เปิดให้เทพเทวดาเขาเป็นมงคล ก็ดีทั้งนั้น คือมันหล่อเลี้ยงให้จิตเรานั้นได้ความสงบ อยู่ในสมาธิได้ ก็เรียกว่าเป็นมงคลทั้งนั้น แต่การสร้างบารมีเราต้องลงทุนด้วย คือลงทุนด้วยกาย วาจา ใจ ทำไมมันถึงว่าเมื่อเราลงทุนด้วยกายวาจาใจแล้ว มันเป็นยังไง เมื่อเราอธิษฐานบารมีแล้ว ผลของอานิสงส์ที่เรากระทำไป มันจะให้ผลเรา ดังนั้นแล้วขอให้มีศรัทธาอย่างเดียว มูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธาจารย์โต เอาล่ะ ทีนี้เรามารับฟังว่าการสวดมนต์ช่วยอะไรได้ มีประโยชน์แท้จริงอย่างไร การสวดมนต์จะได้อะไร หรือช่วยให้เป็นสุขร่ำรวยได้อย่างไร ถือเป็นหนึ่งคำถามที่สำคัญ แต่ก่อนจะตอบว่าการสวดมนต์มีประโยชน์แท้จริงอย่างไร ก็ควรจะทราบก่อนว่าการสวดมนต์มีความเป็นมาแท้จริงอย่างไร ความจริงแล้ว มนต์เกิดขึ้นจากประเพณีการศึกษาเล่าเรียนธรรมะ ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ เหล่าพระสงฆ์จะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วจำไว้ จากนั้นก็จะทำการแบ่งกลุ่มจำพระพุทธวจนะเป็นกลุ่ม พระอานนท์ผู้มีความจำเป็นเลิศก็จะจำพระสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงต่อสรรพสัตว์และเทวดาต่างๆในแต่ละวัน พระสารีบุตรจะจดจำธรรมอันยิ่งที่เกินกว่าความเข้าใจของปุถุชน คือพระอภิธรรม ส่วนพระอุบาลีก็จะจำในพระวินัย ซึ่งพระสงฆ์ที่เป็นหัวหน้าสายก็จะมีศิษยานุศิษย์มากมายที่ช่วยกันจำพุทธวจนะ ศิษย์จำต่อจากครู วันรุ่งขึ้นก็จะนำสิ่งที่ท่องจำได้ไปท่องให้ครูฟัง เมื่อเหล่าครูบาอาจารย์เห็นว่าศิษย์จำได้แล้ว ก็จะมอบพุทธพจน์บทต่อไปให้กลับไปท่องจำและปฏิบัติกันต่อไป และเพิ่มปริมาณในสิ่งที่ท่องจำมากขึ้นเรื่อยๆ ในการเรียนพระธรรมวินัยจึงเรียกวิธีการนี้ว่าการต่อหนังสือ ต่อมาจึงกลายเป็นที่มาของการสวดมนต์ พระพุทธวจนะเรียกสั้นๆว่าพุทธมนต์ การท่องมนต์จึงเรียกว่าการสวดมนต์ และการสวดมนต์หากกระทำเป็นประจำบ่อยๆ จนมีเวลาที่ลงตัวที่แน่ชัด ก็เรียกกันว่าเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นวัตร ที่พระท่านเรียกว่าการทำวัตรสวดมนต์ การที่เราต้องสวดมนต์ให้เป็นภาษาบาลี ก็เพราะมนต์นั้นคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์สอนด้วยภาษาบาลี เมื่อเราท่องจำนำเอามนต์ซึ่งจำไว้ด้วยภาษาบาลีมาสวด ก็จะเป็นธรรมดาที่เราต้องสวดมนต์เป็นภาษาบาลี ซึ่งรับมาแต่เดิม ซึ่งจะเป็นการดี และทำให้ธรรมะจากพุทธวจนะซาบซึ้งกินใจมากขึ้น หากเราทราบความหมายหรือคำแปล ประโยชน์ของการสวดมนต์ก็มีมากมาย เป็นการสืบต่อพุทธวจนะ หรือคำสอนของครูบาอาจารย์ต่างๆ ไม่ให้เสื่อมสูญ และเป็นการถ่ายทอดคำสอนนั้นให้เผยแพร่ขจรกระจายออกไป เป็นการศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า และเหล่าพระอริยสงฆ์ในแบบบทสวด เป็นการฝึกจิตภาวนาให้จิตนิ่ง พัฒนาปัญญาที่ได้จากบทสวดให้รู้แจ้งมากขึ้น จึงเป็นการเกิดบุญทางหนึ่ง เพราะจิตเกิดปัญญาที่เห็นถูกต้องตรงความเป็นจริงแล้ว ย่อมนำไปสู่การคิดดี พูดดี และทำดี อย่างพระคาถาหัวใจเศรษฐีที่สวดสั้นๆว่า อุ อากะสะ ก็เป็นการสวดเพื่อน้อมนำไปปฏิบัติสู่ความร่ำรวย ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตให้เหมาะสม เมื่อปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแล้ว ความร่ำรวยจึงมาเยือนได้ ไม่ใช่การเอาแต่นั่งสวดแล้ว หวังว่ามันจะรวยขึ้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย ความจริงแล้วการสวดมนต์มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ท่านมีคุณวิเศษอย่างไร พระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันต์อริยเจ้ามีคุณเช่นไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ แล้วใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญา และความรู้ความเข้าใจประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ คือจะทำให้ท่านเป็นผลจนสำเร็จพระอรหันต์ ซึ่งมีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ว่า โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มี5โอกาสด้วยกัน คือ 1. เมื่อฟังธรรม 2. เมื่อแสดงธรรม 3. เมื่อสาธยายธรรม คือการสวดมนต์ 4. เมื่อตรึกตรองธรรม หรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น และ 5. เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ การสวดมนต์ในตอนเช้าและตอนเย็น เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายต่างพากันมาเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็นสองเวลา คือตอนเช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม และตอนเย็นก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อรับฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจที่เศร้าหมองให้หมดไป เพื่อสำเร็จสู่มรรคผลนิพพาน ดังนั้นการสวดมนต์นับเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ทั้งสาม คือ 1. กายมีความสงบเรียบร้อยและสำรวม 2. ใจมีความเคารพนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย 3. วาจา เป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญถึงพระคุณอันประเสริฐในพระคุณทั้งสาม พร้อมเป็นการขอขมาในการผิดพลาดหากมี และกล่าวสักการะเทิดทูนสิ่งสูงยิ่ง ซึ่งเราเรียกได้ว่าเป็นการสร้างกุศล ซึ่งเป็นมงคลสูงสุดทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่าบุคคลใดได้สวดมนต์ทั้งเช้าและเย็นแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่แดนพระอรหันต์ได้อย่างแน่นอน การสวดมนต์นี้ควรสวดมนต์ให้มีเสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตตน และประโยชน์แก่จิตอื่นด้วย ที่ว่าประโยชน์แก่จิตตน คือเสียงในการสวดมนต์จะกลบเสียงภายนอกไม่ให้มารบกวนจิต ก็จะทำให้เกิดความสงบอยู่กับบทสวดนั้นๆค่ะ ทำให้เกิดสมาธิและปัญญาเข้ามาในจิตใจของผู้สวด ที่ว่าประโยชน์แก่จิตอื่น คือผู้ที่ได้ฟังเสียงสวดมนต์ก็จะพลอยเกิดความรู้ เกิดปัญญา มีจิตที่สงบลึกซึ้งตามไปด้วย ผู้สวดก็เกิดกุศลไปพร้อมกัน โดยการให้ทานทางเสียง เหล่าพรหมเทพที่ชอบฟังเสียงการสวดมนต์มีอยู่จำนวนมาก ก็จะมาชุมนุมฟังกันอย่างมากมาย เมื่อมีเหล่าพรหมเทพเข้ามาล้อมรอบตัวผู้สวดด้วยนั้น ภัยอันตรายต่างๆที่ไหนก็ไม่สามารถเข้ามากล้ำกลายผู้สวดมนต์ได้ ตลอดจนอาณาเขตและบริเวณบ้านของผู้ที่สวดมนต์ ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพและเทวดาทั้งหลายคุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดี การสวดมนต์เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่งคือพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี และความขนพองสยองเกล้าก็ดี ภัยอันตรายใดๆ ก็ดี จะไม่มีแก่ผู้สวดนั่นแล นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ